โอ้ เฮีย
<laughs> มันได้กินนะ
เออไม่ได้กินนะเหมือนอีอะก้า สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักหละกันครับได้กินยำผักหละอีกแล้ว ของกินบ้านๆครับผมหาได้ในสวนในป่าไป เฮ้ย อันนี้บ้านล้างกันปะนะ
อืม
ต้องท้าพิสูจน์ผมแล้วอ่ะ
<laughs>
นี่ครับบ้านล้างครับเขาต้องมาท้าพิสูจน์ นี่แน่เก็บผักหละก่อนนะครับ
อู้
เก็บผักหละครับ โอ้งามเหมือนเพื่อนไปเนาะ
จะมีใครมาเก็บสักเตี่ย
ท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมผักหละ ได้มันแล้วโอ้มีกระหนามครับผมโอ้ตก มันกินยากกินเย็นนี่เนาะผักหละเนาะถ้าไปซื้อเอามา5 บาทนี่กำเดียวนะครับผมแต่กะ อยากเขามาเก็บที่สดๆอะครับผมสดๆมันดีอะ เนี่ยมันสดใหม่ครับผม โธ่เหม็น เอาเป็นยำครับวันนี้ ยำใส่ น้ำกะปิ
No.
หอมแดงครับไปครับเดี๋ยวเราไป ดูในการทำกันดีกว่าครับผม นี่ครับผักหละที่เราเก็บมาครับผม โต้มีหนามด้วยนะ เก็บยากทุก ผักหละนะตอนแรกเรามากับเราก็มา เอาก้านเอาอย่างออกครับ เอาก้านเอาอย่างใบออกนะครับ ก้านมันใหญ่แล้วนะ กินยาก มันที่ว่ามาถึงนึ่งได้เลยนะครับ นี่ครับผักหละที่ผม ตัดเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาใส่นึ่งใส่ซึ้งนึ่งครับ
Okay.
ใส่นึ่งเนาะ หมดเลยเนาะ
อืม
เสียเวลา นี่ครับ ต่อไปนึ่งผักหละครับ ฝาดูบ่ะ ลืมฝามา นึ่งผักหละลืมฝามาครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาซอยหมูแล้วก็หมักหมู หมูย่างเทอริยากิ ลำแน่ๆครับผมที่ผม ใช้โต๊ะตัวนี้นี่คือพื้นมันเปียกนะครับผมผมสามารถปูแซดได้พอเลย มาครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาหมักหมู นี่ผมซื้อหมูสานคอมานะ ลำเอาไว้ย่างเทอริยากิ ตอนนี้เราก็ต้องแหล่ก่อนครับ นะ เรียบร้อยขั้นตอนต่อไป หมักหมูครับ หมักหมูนี่ใส่แค่ซอสเทอริยากิอย่างเดียวนะครับผม
Okay.
แค่นี้ก็ลำละ อ๋อ งามครับ หมักทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีครับรอผักละเฮาซุกแล้วเราจะเอาหมูเนี่ยไปย่างต่อ ครับระหว่างที่รอนึ่งผักละสุก ผมจะมาคั่วพริก เริ่มต้นต้องคั่วหอมก่อนครับกระเทียม หรือว่าหอมขาว ตอนนี้หอมเริ่มสุกแล้วนะครับเอาพริกลงไปคั่วต่อเลย พอแล้วครับ เรียบร้อยพอแล้วแกะ ทุกคนอาจจะถามว่ากะปิจะหายไปไหนนี่ครับกะปิอยู่นี่ เราจะมาต้มกัน ต้มกะปิเลยครับต้มไว้ก่อน ช่วงที่ผมรอน้ำกะปิหรือว่ารอผักละหนึ่งผมจะมาตำพริกรอครับนี่ข่าครับ แต่ถ้าใส่นักเหมือนเดิม ไม่เดียวพอแล้วครับ นี่ข่าเขาก็ได้ละซอยแล้วเขาใส่ข่าครับผม ข่า พริกที่ผมคั่วไว้กี้กับกระเทียมแล้วหอมขาว ใส่ลงไปครับ ติดว่ะ มาตาม เฮีย
<laughs> มันได้กินนะ
ไม่ได้กินนะเว้ยอีกก้า ได้กลับมาอย่างข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง น้ำต้มกับปีเขาครับ โอ้ย ปวดหัวโอ้ มาอีกกันได้ดู ตามข้างตามข้างได้ดู มันสมองตายฮัน เซ็ตบิ๊กอยู่อ่ะ ปวดหัวแล้ว อีนะขาด พอครับพอละน้ำพริกกันละเอียดละ น้ำพริกต้มกับพริกกับซุปละ ถ้าเหรียญนี่มันหน่อยคว้าหมด <laughs> เดี๋ยวผมจะมา แตวน้ำพริกโต้ตะกี้ปอไม่ได้กิน ว่าจะไม่ได้กินน้ำกับพริก <laughs> ได้ต้มใหม่ น้ำกับปีใส่ครับ เดี๋ยว ผักหละสุกแล้วเดี๋ยวผมจะมาบดแล้วนะ โอ้ฮอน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  ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ย่างหมูเทอริยากิที่ผมหมักไว้ประมาณ20 นาที เราต้องใส่ซอสเทอริยากิอย่างเดียวนะรับนะแม่มาย่างเลย นี่ครับ นี่ครับ ว้าว ปลากับซุกแล้วครับ ต่อไป เราจะพาลามาซอยแล้ว ให้เหนียวล้ำกันมาให้แข็งล้ำกันมา
กำลังพอดีละ
ซอยตีนนิดหน่อยครับซอยนิดหน่อยเลยครับ ขั้นตอนการยำครับยำผักหละมาครับ เริ่มต้น น้ำพริก ตรงนะครับมันจะเผ็ด น้ำพริกที่เราแตกับน้ำกะปิไว้ คนคนคนชูรสครับ ใส่ไป มันต้องจิ้มก่อนนะว่ามันจางอะไรยัง น้ำปลาร้า น้ำปลาห้าสักหน่อยครับ หน่อยหนึ่ง ต้องนักก็ จิ้มครับ
รสชาติ คาที่ก็เลยว่าคันเลย
ครับอย่าง ลงตัวเชฟ มาใส่หอมแดง ขั้นตอนสุดท้ายใส่หอมแดงครับ นี่ คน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  คนครับคน สุดยอดครับเชฟ หมูย่างเทอริยากิ ทู หมกฉ่ำเนี่ยเนาะ มา ไทยรวมเนาะ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับกับยำผักหละ กับหมูทอดเทอริยากิ มาลองครับมากินข้าวครับกำแรกครับ ผักแรกกันเลยละ หมูย่างครับ ลำครับเชฟ สุดยอดครับผม เอ้ย
เร็วๆเจจิมใครกินแล้ว
แต่เย็นแหละกำลังกำแรกแต่กล้องโอ้
กำได้สองบอลนะ
สองกำป่ะนี่
เออสองกำบอ
ครับสองกำกับสองกำอ๋อ แม่สองกำสองกำ ยำผักหละสุดยอดครับ ของเราอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หมูครับ นะปอตั้งกล้องเลยละ นะครับ เข้า วิ่งใหญ่เลย ลำได้หรอ หมูเปิดเพิ่งอย่าง ครับ อันนี้เป็นน้ำพริกของยำผักหละนะ เมินแล้วครับได้กินกับข้าวยำผักหละนะ ข้าวอุ่นข้าวนึ่งร้อนๆครับ ลำขนาดอ่ะ โอ้ครับแคบหมูกับเปิงครับผม ต้องมีสักวัน ทอดแคบหมูเนาะ
เนี่ย เอาแค่หมูเอง
ทำแคบหมูเอง โอ้ ของกินลำตึงวันครับช่วงนี้ มากินเมี่ยงๆนะ แต่ลำขนาด ครับ วันนี้ผมขอปิดคลิปก่อนเด้อ ใครชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใน YouTube Facebook ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป EP ต่อไป วันนี้ ยำผักหละกับ ย่างหมูเทอริยากิลำมากๆครับผมลำครับเชฟ ลองไปทำกันดูครับผม วันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ กับตลาดสด TS บ๊ายบาย
Okay.